สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วกับ COMRON Physics Education นะครับ ถัดจากเรื่องของระดับเสียงนะครับที่ใช้สมการบีตาเท่ากับ สิบ log i ส่วน i ศูนย์นะครับ ทีนี้เรามาจะดูวิธีการนำสมการนั้นมาใช้กันว่าอ๋อมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงนะครับ บางคนงงนะลอการิทึมไม่เคยใช้หรือเรียนไปแล้วลืมดูคลิปนี้ครับ จงหาระดับเสียงณจุดซึ่งมีค่าความเข้มเสียง สิบ ยกกำลังลบเจ็ดวัตต์ต่อตารางเมตร หาระดับเสียงจากความเข้ม ดังนั้นใช้สมการนั้นได้ครับ การนั้นหน้าตาเป็นแบบนี้ฮะบีตาเท่ากับ สิบ ล็อก i ส่วนด้วย i ศูนย์นี่เป็นข้อแรกครับ ถ้าข้อแรกคุณครูจะแทนให้ดู ถ้าข้อถัดไปนักเรียนต้องแทนทันที เพื่อความรวดเร็วนะครับ สิบ ล็อก i ก็คือความเข้มเสียงใดๆความเข้มเสียงใดๆ เขาให้มาตรงนี้ฮะ ข้างบนเลย สิบ ยกกำลังลบเจ็ดวัตต์ต่อตารางเมตร ส่วน i ศูนย์ความเข้มเสียงที่เบาที่สุดที่มนุษย์ได้ยินนะครับ เนี่ยง่ายง่ายมากครับ สิบ ยกกำลังลบเจ็ด สิบ ยกกำลังลบสิบสองนะครับ เศษส่วนครับผม ง่ายๆสำหรับนักเรียนม ห้า นะครับ ถ้าจ้องอย่างนี้ปุ๊บ จ้องปั๊บมันเปลี่ยนทันทีครับผม สิบ ยกกำลังบวกห้า บวกสิบสองลบเจ็ดเหลือบวกห้า ทีนี้บวกห้าไปคูณกับสิบข้างหน้าครับ กลายเป็นห้าสิบ ล็อกสิบครับ ล็อกสิบนะครับ เอาวงเล็บบอกแล้วกัน ล็อกสิบ ทีนี้ล็อกสิบมีค่าเท่ากับหนึ่งฮะ มีค่าเท่ากับหนึ่ง เพราะล็อกสิบฐานสิบก็เท่ากับหนึ่ง เนี่ยง่ายไหมครับ การเปลี่ยนค่าความเข้มเสียงมาเป็นระดับเสียง มีค่าเท่ากับล็อกสิบคือหนึ่ง ห้าสิบหน่วยของค่าระดับเสียงคือเดซิเบล เดซิเบลสะกดด้วยตัว D เล็กนะครับ แล้วก็ B ใหญ่ เห็นไหมครับ ง่ายๆ นี่คือข้อ สามสิบห้า มาดูอีกข้อหนึ่งครับ ข้อ สามสิบหก หากความเข้มเสียงสูงสุดที่หูคนเราจะทนฟังได้มีค่าเท่ากับหนึ่งวัตต์ต่อตารางเมตร จงหาระดับเสียงนะครับ มันใช้คำว่าระดับความเข้มนะครับ ใช้คำว่าระดับเสียงแล้วกัน ระดับเสียงสูงสุดที่หูคนเราจะทนฟังได้มีค่ากี่เดซิเบล ก็คือเอาหนึ่งวัตต์มาคำนวณ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราต้องการระดับเสียงในหน่วยเดซิเบล แต่เขาให้กำลังเสียงมา เออพูดผิด เขาให้ค่าความเข้มเสียงมาหนึ่งวัตต์ต่อตารางเมตร ใช้สมการเดิมครับ บีตาเท่ากับ สิบ ล็อก คุณครูจะไปเร็วขึ้นนะ I เราจะไม่เขียนแล้ว เราจะเขียนเป็นเลขอะไรแทน เลขหนึ่งเลย เพราะ I เท่ากับหนึ่ง ส่วน I ศูนย์มีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังลบสิบสองครับ แบบนี้เลย ประเด็นคือทุกข้อเมื่อกี้นี่ผ่านมาเลขข้างบนเนี่ยมันเป็นสิบใช่ไหมครับแต่เลข ข้อนี้เป็นหนึ่งดังนั้นยากนิดนึงนักเรียนต้องนึกครับว่าสิบยกกำลังอะไรได้หนึ่งนะครับครูหลับตาปุ๊บครูนึกออกเลย นะครับไม่รู้ว่านักเรียนหลับตาแล้วจะนึกออกหรือเปล่านะครับ สิบยกกำลังอะไรครับตอบเสียงดังฟังชัด สิบยกกำลังศูนย์ครับ หารสิบยกกำลังลบสิบสอง นะ ดังนั้นเอาลบสิบสองขึ้นไปข้างบนครับอืมเป็นสิบยกกำลังบวกสิบสอง บวกสิบสองเจอกับศูนย์นะก็เป็นบวกสิบสองเหมือนเดิม นะครับดังนั้นแล้วค่าระดับเสียง บวกสิบสองไปคูณกับสิบข้างหน้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบล็อกสิบได้หนึ่งครับไม่เขียน ครับดังนั้นตอบหนึ่งร้อยยี่สิบเดซิอะไรครับเดซิเบล จบแล้วครับ จากการนำสมการเมื่อกี้มาใช้ นะครับ ทีนี้ อีกข้อหนึ่งอะข้อสุดท้าย ข้อนี้ถามย้อนกลับ ถามย้อนกลับครับ เสียงที่มีระดับเสียงแปดสิบเดซิเบล จะมีความเข้มเสียงในหน่วยวัตต์ ต่อตารางเมตรเท่าไหร่ ถามย้อนกลับเลยให้ระดับเสียงมาครับเราก็ใช้สมการเดิม สิบล็อก i ส่วนสิบยกกำลังลบสิบสอง ประเด็นคือเขาให้บีต้ามาฮะบีต้าเป็นแปดสิบ นั้นย้ายสิบมาหารแปดสิบหารสิบครับล็อก i ส่วนสิบยกกำลังลบสิบสอง สิบ แปดสิบหารสิบได้แปดครับเท่ากับ ล็อก i ส่วนด้วยสิบยกกำลังลบสิบสองโอเค ทำยังไง ถึงจะแก้ปัญหาเพื่อหา i ตัวนี้ได้นั่นหมายความว่าเราจะต้อง take log เข้าไปครับ take log ไปฝั่งซ้ายล็อกอะไรได้แปด ล็อกสิบ ยกกำลังแปดครับ ได้แปด ถูกต้องไหมครับเพราะนั้นฝั่งนี้ก็ล็อกเหมือนกัน ล็อก oh no สักครู่นะครับ โปรแกรมมีปัญหาโอเคมาแล้ว นะครับทีนี้ถ้าสองอันนี้มีเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยหมายความว่าค่าในล็อกเนี่ยเท่ากันดังนั้นเราก็ จับค่าในล็อกมาเท่ากันได้เลยแปด สิบยกกำลังแปดครับ เท่ากับ i ส่วนสิบยกกำลังครูลืมใส่ลบสิบสอง ลบสิบสองครับผมลบสิบสองก็ย้ายขึ้นไปคูณกับ สิบยกกำลังแปดครับคูณกับสิบยกกำลังลบสิบสอง เจอกันเหลือ i มีค่าเท่ากับสิบยกกำลังลบสี่ครับนี่คือคำตอบวัตต์ต่อตารางเมตร คำตอบคือข้อสองครับผม เห็นไหมครับ ข้อสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามข้อนะครับนักเรียนสามารถมาทบทวนได้ในช่อง COMRON Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกด subscribe นะครับเพื่อคุณครูจะได้เอาวิดีโอนี้ลงต่อโอเคนะครับ See you.